นั่นก็คือ
ขอเช
ขิอเชิญ
ญ ขอเชิญ
ขอเชิ
เอ้
ญตะแด
ย
เอ๊
เอ้
ง
ย ดุนน้องรัก
ไปไป
ยังไงครับ
ขอขอนั่งนี้ได้ไหมอ่ะ
นั่งนั่งตรงนี้เหรอครับ
เออได้ไหม เอ้ยไม่ได้ดิ
อ่า
เอาไม้ไปก้อนหนึ่งเอาไม้ไปก้อนหนึ่ง
อาจจะสองก้อนเลยครับ
โถ่เอ้ย
เออมีใครมีใครเห็นโปสเตอร์ผมไหมฮะ
ฮะ
มีใครเห็นโปสเตอร์ผมไหม
ผมผมไม่เห็นเราโปสเตอร์คุณแต่สิ่งที่สำคัญนี่ก็คืออะไรรู้เปล่า
มีเหรอ
อะไรครับพี่
คุณทำผมเสียหลักหมดเลยนะคุณผิดคิวอ่ะ
อ่าไหนๆก็ไหนๆน้องดุลก็มาแล้วนะครับผม ซะหน่อยดีกว่า เราเอาโปสเตอร์ของน้องดุลมาโชว์กันดีกว่าเนาะ
ตัวหน่อย
เฮ้ยดุล นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ แต่ว่าต้องไปยืนข้างหลังเพราะมันสูงมากอ่าไหนดุลไปยืนโชว์หน่อยเออ
ต้องไปผม อ่าไปเทียบ
อ่าเดี๋ยวเราแหวกแหวกทางให้เขาซะหน่อยอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เราบอกว่าจากที่คนละห้า
จากที่คนละห้า
มันรวมเป็นสิบห้าถูกต้องไหม
มันรวมเป็นสิบห้า
นี่เราก็มีของดุลมาเพิ่มด้วยปรบมือ
เออ
อันนี้รู้ไหมว่าเขาจะแจกยังไง
ขอ recap แคมเปญหน่อยฮะ
เอ๊ recap แคมเปญหน่อย
อ่า recap แคมเปญนะครับผมสำหรับแคมเปญในวันนี้นะครับผมถ้าซื้อหนึ่งร้อยแพ็คแรกนะครับผมสามสิบซองเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจะได้รับโปสเตอร์ทันทีเลยนี่โปสเตอร์ขนาด เอ สาม
เอ
ครับ
เท่านี้
สาม
โปสเตอร์ เอ สาม เท่านี้นะครับที่มีพวกเราสี่คน
ครับ อ่า
ครับผม
และถ้าสมมุติว่าคุณซื้อในชั่วโมงนี้แหละซื้อในไลฟ์วันนี้เออ
ก็คือต้องซื้อ คือทุกทุกอันเนี่ย แคมเปญเนี้ยเราก็ต้องซื้อในไลฟ์นี้
อ่า ในไลฟ์นี้แล้วก็ถ้าคุณซื้อในชั่วโมงนี้นะครับผมก็จะมีสิทธิ์นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นร้อยกล่องแรกหรือไม่หรือว่าไม่ได้เป็นร้อยกล่องแรกนะครับผมคุณยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับโปสเตอร์เมื่อกี้เลยอันใหญ่ๆสูงๆจากพวกเรานะครับผม
มีสิทธิ์ลุ้นรับ ใช่ใหญ่
เอ้ยดุล พี่มีคำถามจะเคลียร์ใจกับน้องว่ะ
ว่าไงพี่
คือเมื่อกี้ น้องเดินเข้ามาใช่ไหม น้องให้พี่ลุก น้องให้พี่ลุกเสร็จปุ๊บแล้วเสร็จแล้วน้องก็เรียก น้องบาสเข้าไปนั่งอืม แล้วทำไมคุณต้องสบตาหวานกันด้วย
ๆเฮ้ยเอาหัวไม้มาไกล
เฮ้ย
โอ้ไม่ผมไม่ไม่
ผมมาอยู่ไหน
ๆนี่นี่นี่
อ๋อไม่อยู่
นี่
ที่ให้ถือเพราะว่ามันคือไมค์
นี่ อ๋อเพราะมันคือไม่
ใช่ซึ่งเอาไมค์แชร์กับบาสด้วย
เออมันคือไม เออใช่กับบาสด้วย
อ๋อโอเคโอเค
นี่พี่จะถามว่าใช้ไมค์เดียวกันแล้วใช้ใจเดียวกันป่ะ
เอ้
ไอ
ยชงเก่งชงเก่ง
โอเคมาอยู่นี่
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องเอาละอ่ะมาแล้ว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 
มาแล้วมาเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาสตาร์ทติดเมื่อกี้ดื่มวิวพัฒน์ไป
ดูเหมือนว่าพัดไปสตาร์ทติดเลย
สมองโล่งเลย
ไม่โล่งแล้วโล่งแล้ว
ได้ ได้วิตามิน
แต่วิตามินเต็มเต็ม
ได้วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี สิบสอง แล้วก็ C แล้วก็ E เข้าไป
เออ
ชีวิตดีมากเลย
ชีวิตดีเลยตอนนี้
นี่ผมแอบ spoil นิดนึงได้ปะ
ยังไงพี่
อนาคตวิวพัฒน์นี่เขาจะมีมากกว่าแปดวิตามินอีกนะ
จริงเหรอ
เออใช่เดี๋ยวรอดูเลยติดตาม
ผมได้ข่าวว่านอกจากจะมีมากกว่าแปดวิตามินแล้วอ่ะ
อืม
จะมีมากกว่าสีเขียวด้วย
มีรถอื่นไง
เออเดี๋ยวจะมีรถอื่นตามมาแต่เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์
ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น รถจักรยาน
รถมอไซค์แหละ
รถไฟรถยนต์
อืม
รถเครื่องก็มี
อืม
ฮะ ไปคุยกับดุล
เออ
เอ้ยไอ้ดุลเป็นไงบ้างวะสบายดีเปล่า
ด้วยว่ะ
สวัสดีครับพี่ผมผมผมจำเป็นต้องตอบคำถามพี่เมื่อกี้ไหม
อ๋อ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบเราคุยกันสามคนพอ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ทักทายทักทายทักทาย
สวัสดีครับทุกคน
เอางี้เอางี้
ใครเป็นใคร ให้ดุลทักทายทักทายหน่อย
ให้ดุลให้ดุลให้ดุลทักทายอะไรหน่อยเออไปพูดคุยบ้าง
เออ
เซอร์ไพรส์ไหมครับวันนี้
เออ บอกแล้ววันนี้คือชื่อก็อยู่แล้วเนาะแฮชแท็กเรานะครับผม Double Surprise นะครับผม Live by Viva Plus นะครับ
นี่คือสี่คนที่จะไปร่วมฟินกับทุกคนนะครับผมในงาน
ครับผม
fan meet Double Couple เป็นเดอะมีตนะครับผม by วิวพัฒน์นะครับผมยังไงก็นี่เราสี่คนนี้เองเลยนะครับผมวันนี้ได้มากันเต็มๆแล้ว
ใช่ ก็
จะบอกด้วยว่าเป็น fan meet อันแรกของดุลเลยนะ
เออ ใช่
ที่ดุลจะได้แบบเคยทำ
เออว่ะ
fan meet
จริงด้วย ดุนไม่เคย
ดุล
fan meet เลยนี่ว่ะ
คุณ
แรกๆมันก็จะเจ็บนิดนึงอะนะ
เฮ้ย
อันนี้หมายถึง fan meet เหรอครับ
หมายถึงอะไรอะไรครับพี่
fan meet
เวลาเปิดเนี่ยครั้งแรกมันเปิดยากบางทีจะมีการเจ็บมือทับเนี่ยอย่างเช่นมือผมเป็นแผลเนี่ยเจ็บ
อ๋อมันเปิดยาก
อ่
อ่
เออเจ็
า
า
บนิดนึง
คุณตื่นเต้นไหมฮะ
อะไรวะ
fan meet แรกของคุณ
ตื่นเต้นครับผม
บอกบอกเล่นเล่นไหม
เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผม
อ่า
คุณลองเชิญชวนเขาสิคุณเชิญชวนเขาสิ
ผมว่าเฮ้ยตอนนี้ผมว่ากล้องไม่ balance ผมขอปรับมุมกล้องนิดนึง อ่า ประมาณนี้ balance
อ๋อเหรอโอเค
คุณลองเชิญชวนเขาสิแบบมา fan meet หน่อย
เออเชิญชวนซะหน่อย
เออพูดหน่อยพูดหน่อยแล้วพูดมาทั้ง อำเภอแล้ว
คือ fan meet ของเราเนี่ยก็คือจะชื่อว่า Double Couple Fan Meet by Viva Plus
อืม ครับผมสำหรับใครที่ว่างนะครับ
โอ้ยนี่ ไปแจกวีว่าด้วยนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ่ะคุณเลยพูดเลยพูดเลย
โอเค
อ่าอย่าไปสนใจลุง
ลุงจะพูดก่อนเลยฮะ <laughs> ลุงพูดก่อนเลย
คุณพูดเลยคุณพูดเลย
ไม่พูดไปเลย
โอเคโอเค
คุณพูดเลย
พี่พี่ไม่มีไมค์
หมดเลยอ่ะ
ใครว่างๆก็อย่าลืมมาเจอกับพวกเราสี่คนนะครับที่งาน
ใช่ Double Couple Fan Meet by Viva Plus
คุณจำไม่ได้อ่ะ
จำได้
นะครับ
อ่า
อ่า
Double Couple
Fan Meet by Viva Plus ซึ่งจะบอกว่ากติกาการมาดุล มันค่อนข้างจะแบบว่า เฮ้ย แบบว่าตื่นเต้นนะ เหมือนชื่อไลฟ์ในวันนี้เลยแฮชแท็กนะครับผม Double เขาเรียกว่า Double Surprise Live by Viva Plus
วีว่า
นะครับผม มันตื่นเต้นมากแล้วก็กติกาของเราเนี่ย อย่างที่บอกเลยสำหรับใครที่เป็น Top Spender เนาะสิบนะผมก็จะเป็น สิบ คนสำหรับการไปดินเนอร์กับดุนบาร์นะหรือว่า สิบ คนสำหรับการไปดินเนอร์ของคิมคอปนะครับผม และอีก สามสิบ ผู้โชคดีที่เป็น Lucky Draw จากการซื้อเอ่อ
Lucky Draw
Viva Plus ใน Lazada นะครับผมก็ทุกคนก็จะมีสิทธิ์นะครับผมไปเจอกันที่งาน Double Couple ในวันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับผม และที่สำคัญเนี่ย เราสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า นี้ และเราจะประกาศผลผู้โชคดีสำหรับ Top Spender
ยี่สิบห้า
ถูกต้องยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าครับผม
ยี่สิบห้า นี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบซื้อแล้วยิ่งซื้อในชั่วโมงนี้เนี่ย
ยังทันนะยังทันนะบอกเลยแล้วตอนนี้ Lazada เนี่ยเขาใจดีนะเขาลดให้อีก
ยังทัน อืม จริง
สิบเปอร์เซ็นต์ อีกถ้าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทลดไปเลยร้อยหนึ่ง
ถูกต้อง
และเลี้ยวสุดท้ายที่
เดี๋ยวสุดท้าย
นี่
จริง
ในเราที่พยายามย้ำๆอันเนี้ยเพราะว่า มันมีแค่ในไลฟ์นี้ครับผมที่เราจะแจกอันนี้
มันมีแค่ในรายนี้วันนี้วันเดียวชั่วโมงนี้นี่แหละ
ใช่ก็อันนี้นะครับร้อยกล่องแรกนะครับผม
ร้อยกล่องแรก
ก็จะได้อันนี้เลยครับผม A อะไรนะ A A สาม
นี่ A A สามโปสเตอร์ไซส์ เอ สาม นะครับผมที่จะมีพวกเราทั้ง สี่ คน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่ได้เป็นร้อยคน ไม่ได้เป็นร้อยกล่องแรกอ่ะเออแต่ซื้อในชั่วโมงนี้
ถึงจะไม่ได้ถึงจะไม่ได้เป็นร้อยกล่องแรก แต่ซื้อในชั่วโมงนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผม
โปสเตอร์
โปสเตอร์อันสูงใหญ่ครับผม
สูงเท่าเรา
แล้วก็มี ยี่สิบ อันนะครับ บาร์ห้าอ่าของคุณเขาห้า
ดุนห้า ของผมห้า
พี่คอปห้าพี่คิมห้าประมาณนี้ครับผม
ของนี่ห้า
คุณพูดอะไรหน่อยเด้พวกพวกเราพูดมาชั่วโมงนึงแล้วเราอยากกินแรงคนอื่นเลย พูดหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย นี่เป็นการออกไองานครั้งแรกกับบาสเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับใช่
เหรอนี่เป็นครั้งแต่ว่าเป็นครั้งที่แบบว่าแต่แฟนมีตเนี่ยครั้งแรกแน่นอน
มันเป็นครั้งแรกครั้งแรก
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เหรอ สมมุติว่านี่มีคำถามให้ สมมุติว่าถ้าจะได้ไปกินข้าวกับแฟนๆอยากทำอะไรให้แฟนเป็นสิ่งแฟนๆเป็นสิ่งแรกตอนที่ไปเนี่ยแฟนมีตกัน
อืม
อย่าตอบสวัสดีครับนะ
เอออ่ะนี่ดูตัวอย่างแบบ professional
อ่ะถ้าเป็นพี่พี่จะทำยังไงฮะ
อย่างพี่พี่ก็จะตักอาหารสุดอร่อยให้เขาหนึ่งช้อน
อืม
ครับ
แล้วบอกว่าทานให้อร่อยนะครับน
อ่า
งั้นถ้าเป็นผมผมจะจ่ายเขาสองช้อนแล้วก็บอกว่าทานให้อร่อยกว่านะครับ
ะ เอ้ยมันบัฟว่ะมันบัฟว่ะ
เขาเหนือกว่า เขาเหนือกว่าพี่แล้วเราเนี่ย
บ้าไอเด็กชั่วเด็กๆเข้าห้องน้ำไม่รู้เวลาเวลาไม่รู้ไหมว่าพี่เปิดตัวเองยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
อลังการอลังการมาก
เออ
ทำไม
เออและพบกับพบ
อ๋อ
ยังไม่มา
พี่ทีมงานมาหันมาบอกว่า ดูเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ โอ้เสียหลักเลยผมแล้วโหตกเก้าอี้เลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเน้นย้ำอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ดูไลฟ์ในวันนี้นะครับผมแฟนๆของชาว
ครับผม
Viva Plus เองหรือว่าแฟนๆของพวกเราทั้ง สี่ คนเองเนี่ย อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับผม Double Surprise Live by Viva Plus นะครับผมเอ่อติดเทรนด์แล้วก็แท็กรูปแท็กอะไรแท็กประโยคโดนใจแท็กโมเมนต์สำคัญสำคัญน่ารักในไลฟ์ครั้งนี้มาหาพวกเราได้นะครับผม
บีว่า ครับผม ครับ
ก็อย่าลืมด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงดีพี่
ใช่ ฝากติดตามซีรีส์ Gen Y The Series ด้วยครับ
โอ้โหฝากเลยเหรอ
ใช่ครับผมพวกเราทั้งสี่คนเป็นนักแสดงจาก
ฝากเลย
Gen Y The Series นะครับเผื่อใครไม่ได้รู้จักพวกเรานะครับ สามารถเข้าไป
ใช่
Google ได้ ไปดูตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะยังถ่ายไม่เสร็จ แต่
พี่
จะ on air นะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้
แต่ว่าไหนๆแล้วมาสี่คนทั้งที่อ่ะตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นกว่าเนี่ย
อืม
คือเราแบบว่าอยากจะอยู่กับทุกคนอีกสักถึงแบบว่าล้านห้าได้ไหม
ล้านห้าเหรอ
ล้านห้าจะได้ไหม
ล้านห้าใช่ไหม
ผมขอไลฟ์ไปในวันนี้เนี่ยขอยอดหัวใจถึงสักล้านล้านห้าได้ไหม
ล้านห้าเออ
เออ
เดี๋ยวล้านห้านะครับผมจะให้ดูกับบาสจ้องตากันห้าวิ
เฮ้ย
เออเอาดิเอาปะล่ะ
เอาเปล่าเพื่อเพื่อวีว่าทำได้เปล่าล่ะ
เพื่อวิว่าทำได้ปะ
เออ เดี๋ยวอย่างนี้เลยเป็น
ได้ครับได้
double couple เลยผมกับคอปเตอร์หันไปงี้คุณหันไปงี้จ้องตาห้าวิ
ผมผมขออย่างนี้ได้ไหมพี่คิมจ้องตากับดุล
อ่า อ่า ไม่เอาดิคุณให้ดูคอปเตอร์
อ้าว ทำไมอ่ะ
ให้ดูที่ดูให้ดูคู่ดีอะไรของคุณอ้าวเอาไหมคุณซื้อไหมคุณ
วีว่าพัด
อ่า
เออ
ไม่ถึง นาที
ไม่ถึงสิบนาที
เหลือเวลา ไม่ถึงสิบนาที
เอางี้ถ้าไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยมันล้านห้า
เออ
โอเค
ถ้าทำล้านห้าได้ทัน
เออ
ทัน
เราเราให้
ผมขอ ผมขอล้านห้าภายในไม่เกินเนี่ยแหละเรามีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นถ้าอยากเห็น
ใช่ครับ
moment สำคัญสำคัญเนาะ
ไปหน้ากล้องเลยไปหน้ากล้องเลย
เราขอ อ่าและ ใช่และที่สำคัญ
อ่ะโค้งสุดท้ายนะครับผม
อย่าลืม
สำหรับ ครับผม
โค้งสุดท้ายแล้ว
สำหรับอันนี้
สำหรับโปสเตอร์เอสาม
A เอสาม ของเราก็หนึ่งร้อยกล่องแรกนะครับผมจะได้โปสเตอร์
ถูกต้อง
เอ สาม ของเราไปเลยและ
โอ้
คนที่ซื้อแล้วอยากได้อันที่มันใหญ่ๆนะครับผม
เออ
ก็คืออัน
คือ
ซื้อในชั่วโมงนี้เลย
ชั่วคือในชั่วโมงนี้นะครับ
อันเนี้ยร้อยอันเนี้ยร้อยท่านแรกถูกต้องไหม
อันนี้ร้อยร้อยกล่องแรก
ถูกต้องร้อยท่านแรก
แล้วแล้วกล่องแรกคือร้อยร้อยกล่องแรกปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บก็ยังมีโอกาสลุ้นอีกช่องทางที่สองก็คืออีกยี่สิบชิ้นที่เป็น
ครับ
เออ
ใช่
โปสเตอร์ใหญ่
ถูกต้องก็คือซื้อในชั่วโมงนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าร้อยคนแรกหรือไม่หรือว่าคุณจะไม่เป็นร้อย
ใช่ ใช่
ใช่
คนแรกแต่ว่าคุณซื้อในชั่วโมงนี้คุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับอันใหญ่ๆนั้น
อันใหญ่ๆนี่อีกและยังไม่พอนะก็ยังได้ลุ้นโอกาสได้เป็น
อันใหญ่ ยี่สิบอันยี่สิบอันนะ
lucky draw ใน fan meet อีก
ถูกต้อง
ว้าว
อ่า
คือยอดไปสมทบกันหรือไม่แน่ซื้อไปอยู่ดีเพอจับพลัดจับผลูได้เป็น
ใช่
อ่า
top spender ด้วย
อ่า
สามขั้นสามท่าน
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืม
เอ้ยสามขั้น สามชั้นโชคสามชั้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมซื้อแพ็คแบบแพ็คใหญ่ไปเลยเนาะ
ค่ะ
เออเอาง่ายๆอ่ะคือถ้าซื้อในวันนี้ Lazada ใจดีด้วยให้ลดอีกหนึ่งร้อยบาทถ้าครบซื้อครบหนึ่ง
ค่ะ
ครบหนึ่งพัน
พัน ก็ซื้อไปเลยสองแพ็ค
ก็เท่ากับสองแพ็ค
อืม
ก็
โอ้
สองคน
คือ
อืมถูกต้องไหม
อืม ถูกต้องสุดๆเลยนี่แหละ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ล้านสี่แล้วอ่ะสงสัยคุณจะได้ต้องตามจริงๆแล้วแหละ
คุณก่อนเลยนะคุณต้องทำให้
ใช่ผมคุณต้องทำให้ผมดูก่อน
ไม่มันต้องเป็น double couple แบบเขาเรียกโปรโมท fan meet ด้วยการแบบทำทำให้ดู
เอาพร้อมกันเลย
อ่า
คือหันพร้อมกันเลยปักปักเลยห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมองกล้องต่อ
เออ อ่า
นั่นเองแค่มองตาจะเป็นอะไรไปเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้
ไม่ใช่ตาเนี่ย
ให้ผมอ่านคอมเมนต์
อ๋อ
นี่นี่มีคนเขียนว่า ล้านห้าเพื่อห้าวิ
ใช่ร้านห้า
ล้านห้าเพื่อห้าวิ
ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เราจะเล่นแฮชแท็กอะไรกัน
แฮชแท็ก double surprise
ภาพอะไรพวกนี้ไป เนี่ยก็ไปไปโพสต์ภาพสวยๆที่คุณแคปมาเนี่ยได้ในแฮชแท็กนั้นแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ในอนาคตนะครับก็สามารถใช้แท็กนี้ได้นะครับผมทีมงานเนี่ยเขาดูอยู่ตลอดแล้วเขาส่องเก่งผมเชื่อผมเถอะส่องเก่งส่องเก่งนะครับผมไงก็เข้าไปดูเข้าไปเขียนกันได้นะครับในแฮชแท็กนั้นนะครับผม
เออ ใช่ ใช่ อ่า
โอเคมา
มาจะล้านห้ายังเออเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ล้านห้าเพื่อ
ห้าวิ
เขาจะทำได้หรือไม่
เราจะทำได้หรือไม่
จะทำได้ไหม
นี่เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
เหลือห้านาทีโอ๊ต
โอ้ย
เหลือห้า
ทัน
ห้านาทีสุดท้ายนะครับ
นาที
โอ้ยไม่ห้านาทีเหลืออีกนาทีเดียวเพราะอีกห้านาทีเราต้องจบไง
เอานาทีเดียวเหรอ
เฮ้ยอีกนาทีเดียว
เราต้องสรุปจบ เราต้องสรุปจบเราต้องสรุปจบใดๆ
อีกนาทีเดียว
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดื้อดื้อดื้
จะทำได้ไหม
เอ้ย
อ
ทำได้หรือเปล่า
เอ้ ยล้านห้าแล้ว
อ่ะครับหนึ่งสอง
เฮ้ยมันมันมันต้องชัด
สอง อ๋อ
เออไม่ต้องชัด
ๆมันต้องชัด
ต้องต้องใกล้ไหม
ๆมันไม่อันนี้แล้วแต่คุณจะ service เลยอ่า
ๆเอาแต่เอาเอาแต่ความสามารถของคุณอะ
แล้วแต่ความเอางี้ว่ะเราเป็นนักแสดง
อืม
ในฉากอะไรบทอะไรมันต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็แค่แบบสวมวิญญาณนักแสดงใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปคุณรู้สึกแค่ไหนผมเข้าไปแค่นั้น
อืม
อ่า
โอ้โห
เออ
เออแล้ว
รู้สึกมากไม่ต้อง
ดีพออย่ารู้สึกเยอะเกิน เออ
อ๋อ
โอ้ถ้าคุณสวนกับผมตกใจนะ
ไม่ผม ไม่ผมผมแค่ถามเป็นแบบอ่าความรู้
นะ ยังใหม่อ่ะเราอ่ะ
ยังใหม่ผมยังใหม่
ยังใหม่อะไรตื่นเต้นปะเนี่ยโอ้โหมือเย็นเฉียบ
เดี๋ยวเต้โอ้โหมือเย็นมือเย็น
ชอบชองกันนะเรา อ่ะ
เฮ้ย ผมก็เย็นนะพี่
เฮ้ยเราคาสิโนวาหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมรักเดียวใจเดียว
เฮ้ย เราเจ้าชู้หรือเปล่าชัวร์เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณคุณคนยังไงจริงเหรอคุณคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมเฮ้ยคุณต้องทำให้เห็นนะในอนาคตอ่ะ
ผมรักเดียวใจเดียวครับผม ใช่
เฮ้ย
เออ เออโหยมีวิงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มีวิ่งใส่ด้วยเฮ้ยมันร้ายเลย
เอ้ามา
วิ่งใส่มา
อ่ะมาเอาทีละคู่แล้วกันแฟนคลับจะได้แบบว่า
เดี๋ยวทีมงานนับห้าสี่สามสองให้หน่อย
ไม่เขาบอกว่า double อะไรวะ
ฮะ
double แล้วพร้อมกันเลย
พร้อมกันก็ให้เขาเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานบูมเนี่ยนับห้าสี่สามสองพอหนึ่งปุ๊บแล้วหันเลย
พร้อมกันเลยเหรอ
ว่าไง เอาเอางี้อย่างงี้ผมเคยไปดูในเกาหลีมันจะต้องแบบ เอาเอาเอาหมอนปิดกันอย่างเงี้ยจ้องเอ้ยเออจ้องจ้องไม่ให้ แบบนั้นคนมันจะคิดลึก
อ๋อเหรอ
เออคนมันจะคิดลึก
อ๋อ
โอเค
เอาแค่ขั้นอย่างงี้ก็พอแล้วห้าสี่สามสองแล้วก็เปิดออกอย่างเงี้ย
เอาขั้นนะ อ่าอ่า
นึกว่าจะยังไง
เอาอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อย่างงี้เนี่ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสมมติว่าคอปเตอร์อยู่เงี้ยแล้วพี่ก็หันอยู่เงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออ
อ่า
เออเอาซ้อนกันอย่างเงี้ยเออ
อ่า
นี่คุณสองคนนี้ไม่ได้เลย
คุณอย่าให้มันมีรูดิ
เอ้ยไม่มันมันไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
พร้อมไหมคะ พร้อมนะ หนึ่งสองสามเปิดค่ะ ห้า สี
โอ้ยนานไปห่รือเปล่า
เอานานเหรอ
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค
เอาแบบเอาแบบ
เอ้า คุณอยากเบิ้ลเหรอ เอางี้เอางี้เอางี้ได้ไหมหรือว่าจะจะเล่นเกมเล่นเกมแบบจ้องตาใครกระพริบตาแพ้
ให้แฟนคลับนับให้แฟนคลับนับ
อ๋อ โอ้นี่ยานยานยานถึงพรุ่งนี้เลยนะถ้าแบบเนี้ย
อ่านานได้โอเค
อ่ะ
พร้อมค่ะ ไปค่ะ
ห้าวิยังอะไม่เห็นห้าวิเลย
หนึ่งแล้ว
เขาเปิดกันไปแล้วพี่ทีม
อ้าว ไอ้ไม่ไอ้ห้าสี่สามสองไม่ใช่รออยู่เหรอ เอ้า
มันเกินเวลา
เออมีคนขี้โกงมีคนขี้โกง
คนที่โกง
อ่าใดๆก็แล้วแต่เออลูกค้าเราใจดีวีว่าพลัสใจดี Lazada ก็ใจดี ก็คือใช่ครับผมเราต่อเวลาอีก ห้า นาทีสำหรับคนที่อยากจะแบบว่า
อ่า
เอ้ยได้ลุ้นรับของจริงแต่ซื้อไม่ทันเราต่อเวลาให้อีก ห้า นาทีสำหรับไลฟ์วันนี้
นี่คือห้านาทีสุดท้ายไม่มีต่อแล้วนะครับผม
ใช่ครับผมไม่มีต่อแล้วนะห้านาทีสุดท้ายครับผมรีบซื้อนะครับผมร้อยกล่องแรก ในวันนี้สำหรับการซื้อในไลฟ์ครั้งนี้นะครับผมได้ไปเลยโปสเตอร์
ครับ
เอ สาม นะครับผมคุณซื้อไซส์แบบ สามสิบซองนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้อยคนแรกหรือไม่ก็ตามหรือว่าไม่ใช่ร้อยคนแรกนะครับผม
ครับ
ซื้อไปปุ๊บเนี่ยคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับ
ลุ้นรับ
โปสเตอร์ไซส์เท่าตัวเรานะครับผมและที่สำคัญเนี่ยยอดซื้อทั้งหมดจะสามารถเอาไปเป็นสิทธิ์ในการไปเป็น
ใจเท่าตัวเรา
Top Spender หรือว่า Lucky Draw ในงาน Double Couple Fan Meet ซึ่งจะประกาศผลในวันที่ สิบห้า และสิ้นสุดการซื้อเนี่ยในวัน ที่ สิบห้า นี้ด้วยนะครับผม
อ่าครับผมเมื่อกี้แค่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาเห็นเพื่อนของแฟนมีตนะครับ
วันที่เท่าไหร่ ครับวัน
ประมาณยี่สิบครับ เดือนนิดๆเลยแหละครับผม
เดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งพอดีอ่ะนิดเดียว
ประมาณเดือนหนึ่ง
เอาวันวันนี้วันที่สิบเหรอไม่ใช่สิ
ไม่ไม่ไม่ก็อีกนิดนึงไง
ผมก็ยังไงก็ฝากฝากทุกคนนะครับผมสนับสนุนด้วยอีกห้านาทีสุดท้ายนะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมได้เขาเรียกว่าได้วิตามินดีๆแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆยังมีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้แล้วก็ยังมีของดีๆให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณวิวพัฒน์ด้วยแล้วกัน
อ่า
นี่สุดยอดไหม
ได้ห้านาทีสุดท้ายสำหรับแฟน
เออนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครบอกอุ้ยมาไม่ทันฉันเพิ่งเปิดโทรศัพท์มือถือฉันเพิ่งเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วก็อยากจะสั่งซื้อแล้วอยากไปงานแฟนมีตเนี่ยก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลานะซื้อได้ยาวๆจนถึงวันที่
ๆต้อง ซื้อได้ใช่ วันที่สิบห้านี้สิบห้านี้นะครับผม
สิบห้านี้ครับผมก็ มานะครับผมมาสนุกกับเราพวกเราเองก็รอคอยงานแฟนมีตดีๆแบบนี้มานานแล้วเนาะยังไงก็อยากเจอทุกคนเหมือนกัน
ใช่ คือเราเนี่ยก็คิดถึงแบบบรรยากาศของ
ถูกต้อง
บรรยากาศ
แฟนมีตนะครับผม
อยากมี moment กับทุกคนเหมือนกันนะครับยังไงก็มาเจอกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อืม ว่าแต่ดุล
ครับพี่
คุณมันเอ่อดูแลน้องผมเนี่ย คุณเคย
อ่ะกูใช้คำว่าดูแลได้แล้วเหรอเนี่ย
ก็ก็เกือบแล้วล่ะ
ยังไม่ผ่านโปร
ยังไม่ผ่านโปรเหรอ
งานโปรเหรอ
เออยังต้องศึกษาอีกต้องศึกษาอีกเยอะเลย
แต่โทษทีนะพี่ผ่านโปรแล้ว
เฮ้ย
ผมยอมก่อนครับผมยอมก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเออ
คุณ คุณยังเป็นแค่คู่ชิป แต่คุณยังไม่ได้เป็นคู่จิ้นที่
ยังไงพี่
ที่ที่แท้จริง ที่แท้จริงใช่ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องสอดสอดส่องก่อน
ทำไมพี่
ได้ครับผม
เพราะว่าผมเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของไอ้ <laughs> ต่อหน้าเพื่อนสนิทที่สุด
เออ
ของ
อย่า spoil
เฮ้ยเฮ้ย
ผมพูดบทเมื่อกี้ผมพูดบทนิดๆคุณอย่ามา
พี่เฉย
คุณเป็นรุ่นน้องคุณมาเกาะคอรุ่นพี่ได้ไง
ไม่ผม ผมก็รักพี่ไง ผมรักพี่
เออนี่น่ะรักพี่จับมือจับมือ คุณดูน้องมันดูมัน
นี่ไงดุลศึกษาไว้นะศึกษาไว้
ศึกศึกษาอยู่ศึกษาอยู่ศึกษาอยู่
ศึกษาไว้นะ
ไม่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 ได้อยากศึกษาพี่มันไม่ถูกต้อง
เอ้ยโอ้โห พี่พี่น้องกันกอดคอกันไม่ได้เหรอครับ
ไม่ใช่คุณมาทำอะไรตรงนี้ทำที่อื่น
เฮ้ย
ก็ได้ผมกอดคอบาสก็ได้
เออนั่นแหละ
เออ
เฮ้ย
อยากอยาก
มึง
อยากจะเป็นคอปทิม
มึงต้องไอ้นี่เว้ยไม่ไม่มึงต้อง
ต้องไงพี่
ค่อยๆมันไม่ให้ปั่นแบบเนี้ยถ้าปั่นแบบเนี้ยมันจะไม่กล้าเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ได้ได้ได้
อ่าโอเคโอเค
เออบอกว่าปกติแบบเล่นได้เงี้ยอ่ะกูทำไมกูจะทำได้กู
แบบค่อย
อ่า
ทำได้
ๆเอาค่อยๆไง
บอกกันดิ เชื่อ
ก็อยากจะเป็นคอปทิมนะครับผม
คุณดูคำหยาบเลยอ่ะคุณ
เอ้ยเป็นไงบ้างตอนนี้ทุกคน
เอ้ยผมย้ำเตือนโปรโมชั่นดีกว่าเดี๋ยวจะจากลาแล้วนะครับอ้าวอีกหนึ่งทีนะครับผม
ย้ำเตือนโปรโมชั่นกันเถอะอืม สำหรับร้อยกล่องแรกวันในวันในการในวันนี้
นะครับผมก็รับเอ่ออันนี้แถมฟรีไปเลยนะครับผมไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยครับสำหรับหนึ่งร้อยกล่องแรกก็ยังทันนะครับตอนนี้ก็สามารถกดเข้ามาเลยนะซื้อตรงอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมจี้จี้ถูกว่าตรงนี้เนี่ยแถวๆนี้
เอาเป็นว่าตะกร้าสีชมพูอ่ะตะกร้าสีชมพูเรากดเข้าไปเลย
อ่าตรงนี้ นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอีก
ส่วน ส่วนคนที่แบบไม่ได้ถึงจะไม่ได้ซื้อร้อยกล่องแรกก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมโปสเตอร์ที่ขนาดเท่าตัวเราเลย นะครับผม
ทีมงานทีมงานทีมงานอันนี้คืออะไรครับ
ไม่ก็ก็มีแบบ
อันนี้คืออะไร
อ่า ถึงจะเป็นร้อยหรือไม่ร้อยก็สามารถลุ้นรับอันโตได้เลย
อ่า
อ๋อนี่
อ๋อครั้งที่แล้วไงที่เราเคยพูดกันไป
ใช่นี่ผมเอาให้ดู นี่นี่นี่อันนี้เอาให้ดูนะเล่นๆนะนี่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 อ่า
เออ
พาสแก้ม
เออ
อ่า
อ่า
อ่ะ นี่ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าวีว่าพัทเขาใจดีอะไรขนาดไหนเนี่ยทุกๆออเดอร์เนี่ยนะครับผมก็ยังแจกพัดจิ้มแก้มอยู่นะไหนคุณลองเล่นนี่คุณลองจิ้มแก้มไม่ใช่โอ้โหคุณคุณต้องแทงเข้าไปจากข้างหลังอย่างงี้ปึ๊บแล้วก็ไปจิ้มอย่างงี้เอออย่างงี้เออจิ้ม
อ๋อ
อืม
ไปปั๊บ
งี้ฮะ
เออ
อย่างงี้ใช่ใช่
งี้อ่ะพี่
ไหนแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเลือกหนึ่งอย่างที่คุณจะเอามือเข้าไปคุณจะไปจิ้มตรงไหนเขา
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม่ใช่อ่ะ
ผมว่าเขา professional อ่ะ
เขาโปรไป
<laughs>
เขาไม่เขาเขาเขาเป็นมือใหม่ที่ไม่ใหม่อ่ะ
นี่
จริง
จิ้มแก้มนี่จิ้มแก้ม
เนี่ย
อ๋อ
ครับผม
ตรงตรงนี้เขาบอกตรงนี้
อ่ะแล้วถ้าเป็นบาสบาสจิ้มที่ไหนอ่ะบาสแทงรูจมูกกันแล้วล่ะตามสไตล์บาส
เนี่ยจิ้มจมูกจิ้มจมูกผมจะจิ้มจมูก
อ่าคุณคอปเตอร์คุณจะแทงที่ไหน
จิ้มตาไปเลย
โอ้นี่ผมรู้แล้วผมจะจิ้มที่ไหน
โอเค
คุณจะจิ้มไหนครับ
จิ้มที่หน้าอกไงอกข้างซ้ายถ้า
หน้าอกหน้าอก
ของเธอของเธอไม่มีใครช่วย
อกข้างซ้ายอ่า อ่าช่วยลองเปิด
ช่วยลองเปิด
ลองเปิดให้ฉัน
ให้ฉันเข้าไ
ให้ฉันเข้าไป
เข้าไป
ป
ดูร้องเพลงนี้ได้ป่ะเนี่ย
อย่าให้ผมอย่าให้ผมร้องเลยพี่
ทำไมมันจะเพราะขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวให้น้องสอนผมร้องก่อนแล้วกัน
เออเออเออ้
เอ ย
เออคุณผมอยาก
ลอง
แพรว
รู้ส่วนประวัติส่วนตัวคุณว่าคุณเป็นคนแบบร้องเพลงพอไหม
สอนพี่เขาร้องครับ
ก็ครั้งสุดท้ายที่ผมร้องก็คือพ่อผมบอกว่าอย่าร้องอีกเลย
เฮ้ยคุณ
เอ้ยไม่แต่ว่าผมอะ
<laughs> ใช่
เคยได้ยิน
ดีดีไหม
ร้องเพลง
คือ เคยได้ยินร้องเพลงไง
อ่า
อ่า
เขาเขาร้องไม่ผิดคีย์นะ
เหรอ
อ่า
อ่าแต่เป็นคนไม่ไม่ผิดคีย์ไงแต่ใช่แต่
ไม่กล้ามากกว่า
แต่ยังไม่กล้ายังไม่
ไม่กล้าร้อง
อยากให้บาสสอนมาบาสร้องเพลงพอมาก
กล้าร้อง
ยัง
ได้ครับพี่
เผื่องาน fan meet จะได้ร้องเพลงให้แฟนๆฟังด้วย
ได้ครับผม
เออคุณต้องซ้อมนะ
เอ
คุณต้องซ้อม
ใช่ครับ
อ
ไว้
ผมมีอาจารย์
ผมอาจารย์
เออผมมีอาจารย์
อาจารย์ชื่ออะไร
ผมมีอาจารย์
อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์ผมชื่อแฟตตี้บอยอะ
เออ
เออ
แฟตตี้บอยเรียกผมแฟตตี้บอย
เออเขาเรียกกันแปลกๆนะเว้ยบางเมื่อเช้าเขาเรียกอะไรวะ
เออ เอ้ย อะไร
ว่าว่าเขาเรียกบาสว่าอะไรตอนเข้ามา
แฟตตี้บอย
Fatty Boy ใช่ปะ
เออ
แฟตตี้บอย
ต้องอ้วงอ่ะ
เรียก อ่ะเป็นเด็กอ้วน
เออเด็กอ้วงอ่ะ
ก็เลยเรียกภาษาอังกฤษว่า Fatty Boy
เออ
ใช่ครับผม
โอ้โห
เอาเป็นว่าใดๆก็แล้วแต่ก่อนที่เราทั้งสี่คนจะจากลา